ว้าว
อื้อหือ
ว้าว
ใหญ่ด้วยแบง
ไม้เดียวกันนะ
ไม่มีนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ มาแล้วครับมาแล้วครับผมแบงมาแล้วแบง นี่ครับ ปลาคอน้ำ
มันว่าอยู่หนีเลีย
ปลาคอน้ำเออครับผม ปลาคอปลาคอแบบน้ำท่วมท่วมทุ่งครับผม นี่ครับไว้ใจครับผมนี่ครับ
เย็ดแท้
ไอ้ กบยางหางพู่ครับผมจากค่ายบอยเทพของเขานะฮะ ฝากนาๆไว้น้ำด้วยครับเด้อนี่ครับ ไว้ใจได้เลยครับกับงานไอ้งานไม้น้ำท่วมแบบนี้ครับผมทุ่งหน้าแบบนี้ครับ น้ำเออครับผมนี่ครับตามทุ่งหน้านี่ครับไว้ใจได้ครับ ฝากนาๆไว้น้ำครับเด้อจากค่ายบอยเทพครับผมกบยางหางพู่หน้าร้านจะอยู่ที่ร้อยสิบบาทนะครับผมจัดไปสวดๆเลยค่ะท่านผู้ชม
ว้าว
โอ้ย Oh no! โอ้
กัดไม่โดน
เออ โดนขา
รีบวัดไป
แม่ง ถือว่าเราไปหาไม้ใหม่กันดีกว่าแม่ง
ไม้ไหนอ่ะ
ก็ไม้ก้งขวงนี่แหละ
ที่เป็นน้องขาตายอ่ะ ไม้ที่ว่าเขาเลี้ยงเป็ดอ่ะ ที่น้ำพัฒนาดันขึ้นนะ
เฮ้ยตัวใหญ่กับมีคือบ่กัดวะ ฮะ อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วตุ๊ดติ้วตุ๊ดติ้ว ตุ๊ดติ้วครับเต็มปากเลยตุ๊ดติ้ว เล็กใหญ่ได้หมดกับตุ๊ดติ้ว
เอาแล้วนะ หนูเอาแล้วนะพี่ตั้มนะ หนูรู้แล้วถ้ามันกัดอย่างนี้
แอคชั่นกับขาเตะน้ำครับตัวนี้น้อยครับกำลังมุมเลยครับเห็นไหมครับ ใส่กำลังมุมเลย ใส่ปลาเกลือ ใส่นี่แหละเขากินกันครับผมนะครับนี่ครับ นี่ ตุ๊ดติ๋ว ตัวเล็กมีขา เตะน้ำเรียกปลาดีเสียงดังจากค่ายบอยเท ฝากนานาด้วยนะครับเด้อกับช่อนกลางทุ่งนาอันกว้างขวางขนาดนี้ <laughs> โอเคครับชมกันต่อครับฝากกันด้วยครับตุ๊ดติ๋ว กบยางมีขาตัวเล็กจากค่ายบอยเทพกับเบ็ดที่สวยงามมากๆเลยเงาวับวับเงาวับเลย จัดไป